ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปดูสิ่งของสุดว้าว พูดคุยกับเรื่องราวสุดพิเศษ และพาไปทานอาหารสุดอร่อยในรูปแบบต่างๆ ซึ่งวันนี้เอาใจคนรักธรรมชาติ พาไปบุกสวนแคคตัส ที่มีมากกว่า สองร้อย สายพันธุ์ ให้คุณได้เลือกสรร
พร้อมมาก
โอ้โห สุดยอด
นี่ผมสบายครูอยู่ข้างผม คุณน่ะไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวครูจะได้เห็นอะไรที่มันแบบสุดโต่ง
นอกกรอบ
นอกกรอบ
และพาคุณผู้ชมไปใช้ชีวิตในสไตล์เศรษฐีดูไบ
เราเนี่ยยกดูไบไว้ที่นี่เลยครับพี่ เรามีสิงโตให้ด้วย
เดี๋ยวก่อน บ้า ถ้าเปิดมาตุ้งแช่ตุ้งแช่นี่ไม่เอานะ
ใช่ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่
สิงโตแบบนั้น
เอานะ
ไม่ใช่สิงโต
สิงโตของจริงเลยครับพี่
พูดเป็นเล่น
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้
ซึ่งช่วงแรกในวันนี้เราไปพูดคุยเรื่องราวดีๆ ของอดีตช่างเสริมสวยสู่นักธุรกิจเทรนด์ใหม่ กับสองพิธีกรคู่หูพี่แบมพี่เชียร์กับช่วงนี้เลยคือติดโบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ
ติดบออยู่กับเราสองคนแบมแล้วก็พี่เชียร์นะฮะมาเจอกันแบบนี้ห้าโมงเย็นวันอาทิตย์นะฮะมาเสาะหาอะไรที่มันว้าวอะไรที่มันเจ๋งอะไรที่มันน่าให้ทุกคนได้ดู
ค่ะ ครับ โอ้โหทั้ง
เราหามาให้หมด
ของกินที่แสนอร่อยนะคะ
อืม
หรือว่าแบบเรื่องที่แบบเจ๋งๆนะคุยกันแน่นอน
เออ ครับ
ซึ่งตรงนี้บอกเลยวันนี้เด็ดมาก
เออ
เออมา
จะเด็ดไม่เด็ดเดี๋ยวเราฟังจากภารกิจวันนี้เป็นภารกิจจากนี่เลย
ค่ะมา นี่
ไทยประกันชีวิตครับติดโบให้กับอดีตช่างเสริมสวยสู่นักธุรกิจเทรนด์ใหม่
นี่ เอาล่ะ
น่าสนใจ
แรงบันดาลใจมาเต็มแน่นอนนะคะ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนชื่นชอบอยู่
ซึ่งก็คือ
แคคตัสเอ่ยนะคะอ่าต้นไม้ต่างๆ
อ่า
เราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในนี้มีอะไรค่ะไป
เออ มาครับตามมาเลย
มะม่วงแบบมะม่วง
มะม่วงมีมะม่วงมาต้อนรับ
มะม่วงแปลกมะม่วงแปลก
โอเค
มีเลขแน่นอน มีเลขมะม่วงแปลก
นี่ แหม
มาสาวคนนี้อย่างแน่นอนเลย
น่าจะใช่เลยนะฮะสวัสดีครั
นะคะสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดี
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่
อาเชิญตรงนี้ค่ะแนะนำ
เชิญ
ะ
นิดนึงค่ะ
เลยครับ
แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ ชื่อแพตตี้นางฟ้าออนไลน์ค่ะ
อ๋อโอ้ยแพตตี้นภา
คุณ
ใช่
ออนไลน์
แพตตี
แล้ว
โอ้ย้ชอบมากคุณแพตตี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณแพตตี้อยู่ในต้องบอกว่านี่เป็นโรงเรือนแคคตัสโดยเฉพาะ
ใช่แล้วค่ะ สวยมาก
เออแล้วเดี๋ยววันนี้เราเรามาเรามาทำอะไรกันที่นี่ฮะ
ใช่ที่นัดน้องเชียร์กับน้องแบมมาที่นี่เพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าเราจะพากันมาจัดสวนแคนตัส
อ่า
ซึ่งจริง ๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ย ตอนโควิดอ่ะ
ค่ะ
มันเครียดใช่ไหม
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วร้านก็ถูกปิดไม่รู้จะหาทางออกยังไง
ค่ะ
อ่า
แล้วด้วยความที่ตัวเองเป็นคนรักต้นไม้
อ่า
ก็เลยสนใจเรื่องแคนตัส
อ๋
อ่า
อ่าเอาต้นไม้เนี่ยมาปลูกแก้เครียดแก้โควิดซะ
อ อ๋อ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออเป็นงานอดิเรกหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
ที่เราทำอยู่แล้ว
โอเค
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคุยกันไป แล้วก็มี เอ่อเขาเรียกว่ากิจกรรม
กิจกรรมทำ เออ
เอาเหรอ มีกิจกรรมด้วย
จัดสวนแบบนี่เลยสวนถาดคุณแพต
นี่ฮะทำ
โอเค
ตี้เคยทำไหมคะ
ไม่เคยทำ
โอ้โหนี่
เฮ้ยดี
ใช่
แบมก็ไม่เคยทำ
อ่ะเราก็ไม่เคยทำ
ใช่
อ้าววันนี้สนุกแน่นอน
มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ได้เลย
แต่แค่เราสามคนผมว่าไม่ work แน่เลยนะเชิญผู้เชี่ยวชาญดีกว่าสวัสดีคร
เออ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับคุณ
โอ้โห
โอ้โห
พี่
นี่ดูสิสีสันสดใสเหลือเกิน
ใช่แล้ว
คุณอะไรคะ
ชื่อใบเฟิร์นค่ะ
คุณใบเฟิร์น
คุณใบเฟิร์น
คุณใบเฟิร์นยังไงคะปกติแล้ววิธีการเขาเรียกว่าสวนถาดเนาะ
ค่ะ
แต่การจัดนี่สิเราไม่มีประสบการณ์กันเลยค่ะ
อืม อืม
ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะแนะนำให้จัดเต็มเลยค่ะ
อ่าฮะ จะเต็มเลยนะ
อ่ะดีดีถ้างั้นเราเราทำไปคุยไป
ได้
ได้
ให้เราเลือกเองด้วยไหมคะต้นไหนถ้าเราถูกใจ
ได้ค่ะได้เดี๋ยวเอาตะกร้าไปคนละอันก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค
เฮ้ยได้ช้อปปิ้งแล้ว
อ๋อ นี่เหรอคะ
อ่า
ค่ะ
เลือกมาเรียบร้
เลือกมาแล้ว
อยนะคะ
พร้อมมาก
โอ้โหสุดยอดพร้อมเลยนะคะ
นี่ สบาย ผมผมสบายครูอยู่ข้างผม
โอ้
คุณน่ะไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวครูจะได้เห็นอะไรที่มันแบบสุดโต่ง
นอกกรอบ
นอกกรอบ
เออมาเริ่มกันเลย
เราแข่งขันกันเลยดีไหมแข่งคนละข้างเลย
นะ ดูนี่อาบน้ำ
ก็วันนี้เราจะประกวดกันด้วยว่าของใครสวยที่สุดนะคะ
เลิศ
อุ้ยรางวัลคืออะไรคะ
รางวัลก็
เอากลับบ้านไปเลย
บ้านบ้านบ้านหนึ่งหลังแล้วกัน
บ้านหนึ่งหลังอ่ะเอ้ย
เฮ้ย พร้อมที่ดินด้วยใช่ไหม
ให้บ้านพร้อมที่ดิน
บ้านพอที่ดิน
ค่ะ
ต้องมีที่ดินด้วย
นี่ไง
เปล่าเราให้บ้านเปล่าๆเลยแหละครับนี่แหละครับบ้านหนึ่งหลัง
บ้านเห็ดนะ
นี่ไง
นะฮะ
ดินอยู่ตรงนี้
อ๋อพร้อมที่ดิน
บ้านหนึ่งหลัง
มา
อ่ะเริ่มตรงไหนดีครับ
เริ่ม
ก็ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเอากาบมะพร้าวนะคะ รองก้นกระถางก่อนแบบนี้กาบ
ครับโอเค
กับมะพร้าว
มะพร้าวอยู่ทางนี้
ใส่เพิ่มอีกได้นะคะ
อันนี้นี่
ได้เลยครับใส่ทั้งหมดเลยได้ไหมฮะ
อ๋อ
เออมันจะเยอะไป มันจะเยอะไปค่ะ
โอเคครับผม
นี่ไงเห็นไหม
เอาแค่แบบว่าปิดรูข้างล่างนะคะ
<laughs> ปิดรูข้าง
ปิดร
อยู่ใกล้
ู
ล่าง
คุณครูก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
เพราะ
กระถางนี่เขาต้องใช้แบบว่ามีรูระบายน้ำข้าง
เลย
อ่
อ๋
ล่างค่ะ
พอดีกระถางใหญ่
า
อ
ได้เนาะ
ให้พอเป็นฐานใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ให้พอเป็นฐาน
ได้
โอเ
อ่ะประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ค
โอเค
หลังจากนั้นเราก็จะใส่หินภูเขาไฟนะคะ อันนี้
เห็นภูเขาไฟเลยปะ
เห็นภูเขาไฟ
ใช่
เอาไม่ให้เห็นกากมะพร้าวเลยนะใช่ไหม
อ่ะลองลองกะกะดู
พี่เพตตี้อ่ะไปแอบดู YouTube เข้ามาแล้ว
นี
เฮ้ย
จริงเหรอ่คะ
ทำกันบ้านม
โอ้
เอา
า
โหสุดยอด
ละฮะ
คุณ
อันนี้ได้แล้ว
อ่ะเท่านี้ก็พอค่ะ
นี่ท่วมท่วม
โอเคมาพร้อมต่อยัง
ครับผมอ่ากากมะพร้าวผม
ไหนน้องเชียร์
ไงคะ เรียบร้อยค่ะพี่
น้องเชียร์ดูเรียบร้อยนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะได้เห็นค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะได้เห็นค่ะ
<laughs>
ต่อไปเราก็จะใส่ดินค่ะ ดิน อันนี้ก็คือเป็นดินปลูกแคคตัสนะคะ สูตรเอ่อโป่งๆเลยค่ะ
ครับ
อ๋อ
ในนี้ก็มีผสมปุ๋ยแล้วก็สตาร์เกิลจีเป็นยากันเพลี้ยกันแมลงไว้ด้วยนะ
อ
ค่ะ
คะ
ืม
ใส่ได้เลย
อันนี้เราก็จะใส่ให้เต็มๆเลยค่ะ
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
ขึ้นมาถึงขอบเลยเหรอว่าไงลูก
พี่เชียร์ เท่าที่แบมสังเกตนะมัน
ถึงถึงขอบเลยค่ะ
คือจากชิ้นใหญ่ๆไปชิ้นเล็กๆด้วยเนาะแบบแบบเม็ดใหญ่ๆไปเม็ดเล็กๆไหมเกี่ยวไหม
ถ้าพี่สังเกตอะไรได้เท่าแบมอ่ะพี่
มันมีส่วนผสมหลายอย่างค่ะ ก็จะเป็น
โอ้เนี่ยเนี่ย
เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟเบอร์เล็กค่ะ
อ่าฮะ แต่คือหมายถึงว่าจาก
แล้วก็มีดินใบก้ามปู
จากหินภูเขาไฟมันดูใหญ่ๆแล้วก็มาอันนี้ก็จะเป็นกรวดที่เล็กลง
อ๋อมันมีหลายไซส์ค่ะ มันมีหลายไซส์
อ่าโอเค
เต็มเลยใช่ไหมคะ
งั้นสมมติฐานผมมั่วแล้วล่ะฮะงั้นสมมติฐานผมมั่วแล้วล่ะฮะโอเคเป็นไงครับคุณแพตตี้อุ้ย
ได้ไหม
ดูคล่องเลยเนี่ย
แน่นอน
เฮ้ยอะ
มีจิตวิญญาณเวลาทำอะไร
เฮ้ยอะ
สุดเลยสุดเลย
ใช่
ประมาณนี้ไหมครับ
เอาเอาเอาอีกก็ได้ค่ะ
เอาอีกก็ได้
เอาอีกก็ได้
เอาอีก เอาให้เต็มเลยค่ะ
ให้ถึงขอบเลยให้ถึงขอบใช่ไหมคะ
อ๋อถึงขอบเลย
อ๋อเผื่อรดน้ำไหม
อ่า ใช่
เออทำไมเราฉลาดล่ะ
ไม่เฮ้ย
อ๋อทำกันบ้านมาดี <chuckles>
เฮ้ย นี่
ผมก็ดูฉลาดนะแต่สิ่งที่ขาดคือสมอง เฮ้ยยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติม
พี่อะเหมือนดินภูเขาไฟเลยจ้ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ดูใหญ่แต่กลวงมาก โปร่งเลยกลวง
อะไรเล่นตัวเองก็ได้
เบาไปหมดเลยตอนเนี้ย
อ่าอ่าเท่าเท่านี้ก็ได้ค่ะ
โอเค เท่านี้ก็พอ
ครับผม
เรียบร้อยค่ะ
เชียวอีกไหม
ค่ะ
น่าจะได้เลยพี่
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้โอเค
มาอันนี้พูนมากเลย
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเลือกต้นไม้ที่เราจะเอามาใส่ในอันนี้
ครับผม
โอ
เมื่อกี้
ค่ะ
เค
ที่เราไปเลือกมานะโอเค
ใช่ค่ะ
อันนี้คือไม่กันหนามใช่ไหมคุณครู
ไม่ค่ะแต่เฟิร์นจะ เอ่อจับได้แต่เบาๆนะคะ
จับได้แต่เบาๆ
คือถ้าจับเบาๆมันจะไม่กดลงไปในเนื้อของเรา
ค่ะ
อ่ะดูนะ
ปกติเราปลูกต้นไม้มันต้องชุ่มชื่นแฉะๆหน่อยเนาะ
เอาเหรอฮะ
แต่ทำไมมันแห้งจังเนาะ
อันนี้มันแห้งเนาะอันนี้ดูแห้ง
ใช่ไหม
แคคตัสจะเป็นไม้ที่แบบไม่ชอบความชื้นมาก
อ่า
อืมอยู่ในทะเลทราย
โอ
ใช่
ได้ไงถูกไหมฮะ
้
ใช่
ไม่ต้องการน้ำเยอะ
แต่ถ้าเราจัดไม้ใบอย่างเงี้ยมันก็จะชื้นๆหน่อย
ค่ะโอเคอ่ะ
อืม อ่ะจิ้มแล้วจิ้มแล้วคุณครูเรามาทีมเวิร์กกันดีกว่า
อ๋อ
มาเลยฮะฟ้าบโอเคฮะ
ดิฉัน ดิฉันแพ้อะไรแบบนี้มากเลย
มันมันจะไม่ค่อยลึกมากต้อง
น่ารัก
อ๋อมันไม่
ต้องลึกกว่า
แบม
ต้องลึกมาฮะว่าไง
นี้หน่อย
แพ้
แพ้เลย
แพ้อะไรแบบนี้มาก
น่ารักมาก
เห็นแล้วต้องพุ่งเข้าใส่ตลอด
พุ่งเข้าใส่เลยใช่ไหม่
ใช
เราเข้าใจตรงกันใช่ไหม
มันน่าจะต้องลึกหน่อยนะคะเจาะให้มันลึกขึ้นหน่อย
อ๋อ
อันนี้เหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่อยู่
แต่ลึกมากมันจะดีเหรอคะ
ลึกๆเลยครับ ลึกเลยพี่เชียร์เอาแบบ
ลึกเลยนะ
อ่าลึกๆเลยค่ะ
ลึกๆเลย
จริงๆเนี่ยมันเหมือนเรื่องง่ายเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่มันไม่ง่ายเลย
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยไหนไหน
มันเป็นเรื่องที่เราไม่รู้อ่ะมันก็เลย
ไม่แต่ว่า
ดูแล้วไม่ง่าย
แรกๆมันอาจจะยากแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ง่ายขึ้นค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อเหรอถ้าให้คุณแพตตี้แบบว่าเปรียบเทียบแคคตัสกับธุรกิจเนี่ย มันจะมีความมีความคล้ายกันตรงไหนบ้างฮะ
อืมคืออย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นชีวิตคนในการดำเนินชีวิตเนาะ
อือฮึ
หรือว่าธุรกิจก็ตามแต่วันนี้ที่ตั้งแต่แรกเลยอ่ะคุณครูให้เราเลือกกระถาง
ค่ะ
เลือกภาชนะหมายความว่าเจ้าน้องแคคตัสเนี่ยเขาจะต้องอยู่ในสภาวะที่เหมาะสม
ค่ะ
เออ
เขาถึงจะเจริญเติบโตงอกงามเนี่ยอย่างต้นน้องเนี่ยเป็นต้นอ่อนๆใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเราปลูกเขาแล้วเราเอาไปวางไว้ที่กลางแจ้งแดดแรงๆเนี่ยน้องเขาก็อาจจะเหี่ยว
ค่ะ
เบิร์นไหม้ตาย เหมือนกันเวลาที่เราเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆ
อ๋อ
ค่ะ
เราไม่รู้
ครับ
และเราแบบกระโจนลงไปสุดตัวเลยอะ
ค่ะ
อืม
เราก็อาจจะเจ๊งได้
อ่
อืม
เหมือนกันเลยค่ะแล้ว
า
อืม
ก็ทำไปทำมาเราอาจจะต้องมีการดูแลเรื่องเกี่ยวกับน้ำที่ให้ด้วย
อือหือ
มากไปก็ไม่ดี
ครับ
ใช่ค่ะ
น้อยไปก็ไม่ดี
ค่ะ
นะคะหรือบางทีเรา
โอ้โหต้องเรียนรู้กันไป
เราอุตส่าห์ปลูกแล้วแหละเรียบร้อยแล้วแต่เอ๊ะทำไมไม่ออกดอกสักที
ค่ะ
อ่าฮะ
นะคะมันก็ต้องเราต้องรู้จักสร้างสภาวะ
ใช่ค่ะ
อ
ขึ้นมาใหม่
อ่
ื
ต้องอดทน
า
ม
รอคอยด้วยนะ
อ่า
เออพูดแล้วขนลุกแต่ยังจัดไม่ไปถึงไหนเลยค่ะ
แบมของพี่สวยไหม
<laughs> จำไปยังไงเลย
เพราะพี่ไม่ชำนาญเลย
นี่แหละเทคนิคของผม
ให้พี่มาทำแบบนี้
เทคนิคผมในการแซงนี่แหละฮะผมชวนพี่แพตตี้คุยแล้วก็ผมก็ฟับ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 เนี่ย
นั่นสิ
นี่
ดูฝั่งนู้นเป็นไง
ไม่ได้
นี่ไง
ของของพี่เชียร์มันขึ้นมาข้างบนหรือเปล่าคะ
น่ารักไหมของพี่
คือจะบอกว่าพี่ก็จริงจังมากนะ
คุณครู คุณครูต้องมองนอกกรอบ
โอเค
เออพอคุณบิดมาเมื่อกี้ผมเห็นเลย
อ่ะคุณ
ผมเข้าใจเลย
ตอนแรกคุณไม่เห็นเหรอคะ
ตอนแรกไม่เห็น
ตอนแรกไม่เห็น
เออ
อะไรเหรอคะอ๋อ
ค่ะ อ๋อแบบแรงมากโอ้
โอ้
<laughs> นี่แหละครับคุณเชียร์ครับ
นี่แหละพอดีฟังที่พี่แพตตี้พูดเมื่อกี้แล้วโอ้ยได้แรงบันดาลใจเลยค่ะเลย
ได้บันดาลใจเลย
เออ
ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าความสำเร็จเกิดขึ้นสองครั้งเสมอนะคะ
ครับผม
ครั้งที่หนึ่งเกิดจากการจินตนาการ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครั้งที่สองเกิดจากการลงมือทำ
นี่
เมื่อตะกี้พี่แพตตี้จินตนาการไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
ว่าจะต้องออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้
ว้า
แล้ว
โอ้
ว
สุดยอด
มันก็เหมือนเป๊ะตามจินตนาการเลยอะ
สวยมาก
ว้าว
เป็นไง
งดงามครับงดงาม
เนี่ย
ตอนนี้เราทุกคนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยโชว์ผลงานกันหน่อย่เร็ว
ใช
เป็นไง
นี
มี่เรื่องราวนะ
สวยเนาะ
เฮ้ย สวยแตกต่างกันไป
แตกต่างกัน
จริง
ของตัวเองคือยังไง อยากให้เล่าถึงความสวยในแบบของตัวเอง
เราไม่ขยี้เราไม่ขยี้
ถ้าอยากรู้
ถ้าอยากรู้ติดต่อหลังไมค์มา
<laughs> โอ้นะคะ
แต่ว่า ถ้าอยากให้ผมถือเลยฮะมันจะกำลังจะคว่ำแล้วฮะลาดหลังนี้
จะคว่ำแล้วจะคว่ำแล้ว
อ่ะถามวิธีการดูแลล่ะครับหลังจากนี้ครับคุณครู
ค่ะก็เดี๋ยวพักไว้สัก หนึ่งถึงสอง วันก็ได้นะคะแล้วค่อยรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็น้องเนี่ยต้องการแดดอย่างน้อยก็ประมาณ ห้า ชั่วโมงต่อวันนะคะ
อืมก็คือเอาไปโดนแดด
ค่ะ
จัดจัดเลยไหมคะครู
อ๋อจะจัดก็จะไม่ค่ะ แต่ถ้าเป็นแดดเช้าก็โอเคได้
อ๋อแดดเช้า
แต่เช้าได้ค่ะ
ค่ะ
โอเค
เพราะว่าถ้าแดดไม่พอนี่เขาจะยืดนะคะ
เขาจะยืด
อ๋อ
ค่ะ ถ้ามีโรงเรือนแล้วก็มีสแลนก็อยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ
โอเค
อ๋อ
นะฮะ
แดดไม่พอเขาจะยืด
ใช่ค่ะใช่
คือต้องการให้เขาอยู่แบบนี้ถูกไหมคะ
ก็คือนอกจากยืดแล้วก็อาจจะไม่ออกดอก
อ๋อ
ค่ะอ๋อคือแสดงว่าเขาจะเติบโตไปสวยงามไปในอีกแบบนึง
งั้น
เป็น
อืม
เราก็หล่อเลี้ยง
แบบผิดปกติอะค่ะ
อ๋อที่ยืดนี่คือ
คุณพยายามจะแบบว่าไปไปในทางที่แบบสวยงามเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผิดปกติอะค่ะไม่ได้มองนี่นะมองนี่ ครูคะ
ผิดปกติอะค่ะคุณเชียร์
ยังไงคะอ่ะก็ต้องขอบคุณคุณครูใบเฟิร์นด้วยนะคะขอบคุณ
เออ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
คุณครูครับ
ค่ะขอบคุณ
ะ
อ่ะ
ค่ะ
ให้เดี๋ยวให้คุณครูฝากร้านเล็กน้อย
ฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อยค่ะ
ใครที่สนใจอยากมาทำหรือว่าอยากมาอยากมาสนใจจัดสวนครับเชิญเลยครับ
ก็สวนไทรทองนะคะ เป็นสวนกระบองเพชรในจังหวัดนนทบุรีนะคะ ใครที่แบบอยากแวะมาชมก็สามารถมาได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ วันธรรมดาปิดค่ะ
ค่ะ
อืม
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ก็แวะเข้ามาดูกันได้เลยค่ะ
อืม มากันได้จัดตกแต่งสวนสวยๆนะฮะสวนแคคตัสนะครับ
เนาะ
มี
ขอบคุณอีกครั้ง
ขอบคุณ
มุมถ่ายรูป
ครับ
มากค่ะขอบคุณมาก
เยอะด้วยค่ะขอบคุณค่
ครับ
แต่
ะ
ผม
ว่านะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าบอกเลยว่าเรื่องราวผู้หญิงคนนี้น่าสนใจมากนะคะภารกิจที่เรารับมาเนี่ยโอ้โหจากต้องเรียกว่ายังไงนะคะจากติดหนี้
นี่รัดตัว
ใช่
หนี้รัดตัวจนกลายมาเป็นนักธุรกิจเทรนใหม่อ่ะห้ามพลาดค่ะติดตามกันค่ะ
อืม
ช่วงหน้าไปเจาะลึกวิธีการก้าวผ่านประสบการณ์เลวร้าย สู่ความสำเร็จของคุณแพตตี้กันต่อครับ
เป็นคำว่าหนี้นอกระบบเมื่อไหร่เนี่ยดอกเบี้ยมันมาไวมาก
มาไว
นรกเลยมันไม่ใช่มาไวมันมาทุกวัน
อืม
อืม
ก็หาเช้ากินค่ำก็หมดไม่เคยมีเงินเก็บ
หมดละ อ่า
แล้วก็เป็นหนี้ไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าถ้าวันนี้ไม่จ่ายไม่มีจ่ายเอารถไปจอดได้เลย
ช่วงหน้าห้ามพลาด